การเปลี่ยนแปลงองค์การ นะคะโลกปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโลกกระแสโลกาภิวัตน์นะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้ ย่นโลกให้เล็กลงนะคะการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่มีขอบเขตข้อจำกัดนะคะความเร็วเวลา นะคะกระแสการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยส่งส่งผลกระทบทำให้เกิดการ ส่งผลกระทบให้เกิดความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการนะคะด้านบริหารองค์การจากเดิมไปสู่กระบวนการทัศนะใหม่ๆนะคะอย่างเช่นจากแนวคิดแบบยุคอุตสาหกรรมไปอยู่ไปสู่ยุคสารสนเทศ นะคะจากเดิมองค์การเน้นความมั่นคงไปสู่มุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจากที่เคยใช้วิธีควบคุมนะคะที่ศูนย์อำนาจไปสู่การมุ่งกระจายอำนาจความรับผิดชอบในการตัดสินใจให้แก่พนักงานระดับล่างนะคะจากแนวคิดขององค์การที่มุ่ง การแข่งขันไปเป็นการมุ่งสู่แสวงหาความร่วมมือนะคะจากที่เคยให้ความสำคัญของวัตถุเป็นหลักนะคะไปเป็นการยึดความสำคัญของคนนะคะและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็จากการเน้นความเหมือนกันไปสู่การเน้นให้มีความแตกต่างที่หลากหลายเป็นต้นนั่นเองนะคะ แนวโน้มของกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับองค์การ นะคะหนึ่งเลยทางด้านโครงสร้างนะคะมีลักษณะเปลี่ยนไปตามแนวนอนมากขึ้นนะคะเกิดรูปแบบโครงสร้างใหม่ๆมีการเน้นให้ใช้ ทีมงานและก็องค์การแบบไร้พรมแดนนะคะส่วนข้อที่สอง องค์ประกอบของประชากรนะคะประกอบด้วยคนทำงานที่มาจากต่างวัฒนธ รรมมากขึ้น
The time is one o'clock P M.
นะคะ ช่องว่างระหว่างวัยของพนักงานเก่ากับพนักงานใหม่เพิ่มขึ้นนะคะข้อที่สามเกิดจริยธรรมใหม่ของการทำงานนะคะโดยความจงรักภักดีต่อองค์การเนี่ยของพนักงานจะลดลงนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านค่านิยมในการทำงานมากขึ้น นะคะการเรียนรู้องค์กรความรู้นะคะองค์กรจะมีพนักงานที่เป็นผู้มีคุณวุฒิและก็มีความรู้สูงขึ้น นะคะองค์กรจะเปลี่ยนแปลงไปในแห่ง เปลี่ยนไปแห่งการเรียนรู้นะคะที่ทุกคนต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อที่จะสามารถเท่าทันการเปลี่ยนแปลงนะคะเทคโนโลยีการแข่งขันเข้าถึงสารสนเทศนะคะมีเทคโนโลยี ทรงประสิทธิภาพเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเกิดวิธีการใหม่ๆนะคะที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงแล้วก็ใช้สารสนเทศร่วมกันได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น นะคะข้อที่หกเน้นเรื่องความยืดหยุ่น นะคะก็คือองค์การเนี่ยต้องมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นพร้อมที่จะปรับตัวเข้าได้อย่างรวดเร็วพนักงานขององค์การต้องมีความคล่องตัวและก็ยืดหยุ่นได้สูงเช่นเดียวกัน นะคะส่วนข้อที่เจ็ด ความความต้องเผชิญความ ต้องพร้อมเผชิญต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอันเนื่องมาจากภาวะไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะคะซึ่งไม่สามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้นั่นเองนะคะสิ่งที่ต้องพิจารณาการเปลี่ยนแปลงองค์การเราจะต้องพิจารณาจากอะไรบ้างนะคะโดยหลักการองค์การที่เปลี่ยนแปลงปัจจัยต่างๆเนี่ยนะคะขององค์กรให้เหมาะสมต่อการปฏิบัติภารกิจหน้าที่แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้นะคะด้วยการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ที่เราเรียกว่า สวอต นะคะซึ่งต้องวิเคราะห์ให้ทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนนะคะจุดแข็งจุดอ่อนภายในองค์การแล้วก็ต้องวิเคราะห์สภาพองค์กรภายนอกในแง่โอกาสนะคะแล้วก็อุปสรรคที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์กรนะคะเพื่อที่จะนำมาพิจารณาว่าองค์กรเนี่ยนะคะมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะในองค์กรที่จะมีความสำคัญนะคะมีความสำคัญทั้งหกด้านก็คือหนึ่งเรื่องของเป้าหมายและกลยุทธ์นะคะองค์กรมีความจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายและกลยุทธ์ไปสู่เป้าหมายออยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเมื่อมีการขยายกิจการหรือเมื่อต้องเสนอสินค้าบริการตัวใหม่เข้าสู่ตลาดก็ต้องแสวงหาตลาดใหม่เพื่อที่จะรองรับสินค้านั่นเองนะคะข้อที่สองเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมีมาตั้งแต่ระดับเล็กน้อยจนถึงระดับสำคัญอย่างเช่นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไร้สายนะคะการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์สายตรงนะคะเป็นระบบเครือข่ายของลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการได้อย่างสะดวกนะคะข้อที่สามการออกแบบงานใหม่องค์ประกอบอ่าองค์การเนี่ยจำเป็นจะต้องจัดการออกแบบเป็นกลุ่มต่างๆนะคะให้มีระดับความมากหรือว่าน้อยในประเด็นอย่างเช่นความหลากหลายนะคะการให้อิสระนะคะการมีลักษณะเฉพาะนะคะการให้ความสำคัญตลอดจนการจัดระบบข้อมูลที่ป้อนไปกลับหรือว่า feedback นั่นเองนะคะสี่โครงสร้างโครงสร้างก็อย่างเช่นจัดโครงสร้างแบบตามหน้าที่หรือว่าเน้นผลผลิตนะคะจะมีความเป็นทางการและรวมศูนย์เพียงอย่างไรนะคะเน้นแนวราบหรือแนวตั้งนะคะหรือแบบเครือข่ายนะคะหรือแบบเครือข่ายเป็นโครงสร้างแบบจักรวาลหรือว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะส่วนที่ห้ากระบวนการนะคะซึ่งเป็นขั้นตอนในการทำให้งานเนี่ยสำเร็จนะคะก็อาจจะจำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นแทนที่จะทำตามลำดับขั้นตอนไปเป็นการร่วมมือทำกันไปเป็นการร่วมทำพร้อมกันจนงานสำเร็จนะคะข้อที่หกเลยข้อสุดท้ายก็คือคนคนที่เคยปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมื่อมีเงื่อนไขอื่นได้เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสามารถทำได้สองวิธีก็คือวิธีแรกปรับเปลี่ยนคนออกแล้วจ้างคนที่เหมาะสมกับภารกิจใหม่เข้ามาแทน ทำนองที่เรียก ที่เรียกว่าถ่ายเลือดใหม่ นะคะ วิธีการหลัง ใช้วิธีเปลี่ยนแปลงคนเดิมด้วยการพัฒนาฝึกอบรมด้านทักษะและก็เจตสติเจตคติที่สอดคล้องกับการทำงานใหม่นั่นเองนะคะ